นางเอกรุ่นใหญ่กินไม่ได้นอนไม่หลับ ดราม่าปกปิดเรื่องพ่อของลูก อยู่ๆก็มีเรื่องให้ปวดหัวสำหรับต้อมรัชนีกรที่ล่าสุดถูกโลกโซเชียลหยิบประเด็นดราม่า ปกปิดเรื่องพ่อของลูกสาวมาตลอดจนมีปากมีเสียงกับน้องวีวีงานนี้เจ้าตัวไม่ทนฟาดกลับแบบดุเดือด พร้อมตั้งโต๊ะเคลียร์ผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มล่าสุดฟาดดุเดือดมากผ่านโซเชียลตอนนั้นต้อมอ่านข่าวนอนไม่หลับไป2 วันเครียดมากมนุษย์แม่ มนุษย์ผู้หญิงทุกคนเจอแบบนั้นใครก็ต้องเครียดคือสืบเนื่องไปออกรายการกับลูก แล้วในรายการพูดไปไม่มีอะไรเลยแต่มีข่าวออกมาว่าต้อมมีปัญหากับลูก ทะเลาะกับลูกว่าลูกไม่รู้ว่าพ่อเป็นใครประโยคไม่รู้ว่าพ่อคือใครมันดูแรง ทำไมถึงเลือกออกมาพูดชี้แจงผ่านช่องทางตัวเองคือเราปกป้องลูกปกป้องตัวเราเองด้วยที่ต้องพูดว่าลูกไม่รู้ว่าพ่อเป็นใครมันไม่ใช่ เพราะสมัยก่อนมันมีข่าวออกมาตลอด20 กว่าปีทุกคนก็รู้หมดว่าเราแต่งงานไปอยู่ต่างประเทศ และก็หอบลูกกลับมาแต่พอมันมีประโยคนี้ออกมามันก็ไม่โอเคสำหรับต้อมและเรามานั่งคิดนอนคิดอยู่2 วันเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วสื่อสมัยนี้ทุกคนมีมือถืออยู่ในมือหมด แล้วลูกเด็กเล็กแดงมันเข้าถึงหมดเรารู้สึกว่ามันไม่ได้นะประโยคนี้ คือคนที่ทราบข่าวเราสมัยก่อนพอเข้าใจแต่คนที่ไม่เคยรับทราบข่าวสารของต้อมเลย อาจตีความเป็นอย่างอื่นประโยคนั้นมันค่อนข้างแรง เรื่องราวตอนนี้จบลงยังไงสบายใจขึ้นไหมตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องจบยังไงแต่อย่างน้อยเราก็ได้ใช้พื้นที่อันน้อยนิดของตัวเองได้ชี้แจง อย่างน้อยเราก็มีแฟนคลับอยู่กลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่ต่อยอดเราได้หนูก็ขอร้องไปว่า หากได้รับทราบข่าวสารที่เราได้บอกไป ก็ขอความกรุณาลบให้ด้วย อยากจะบอกอะไรกับโซเชียลต่างๆที่ลงข้อความบิดเบือน ก็อยากจะบอกน้องๆนะคะว่าเราผ่านมาหลายยุคตั้งแต่ยุคนิตยสารหนังสือพิมพ์หรืออะไรใดๆมาช่วงนี้เหมือนกับว่าเป็นช่วงของคีย์บอร์ดที่รับข่าวสารมาแล้วเสนอออกไปใครก็เป็นสื่อได้ อยากจะให้คิดสักนิดนึงย้อนสืบข่าวก่อนนิดนึงเพราะว่ามันรุนแรง มันจะอยู่ในโซเชียลไปถึงชั่วลูกชั่วหลาน